คนในสมัยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ในชมพูทวีป ส่วนใหญ่ที่เรียกกันว่านับถือศาสนาพราหมณ์ การนับถือศาสนาพราหมณ์คงแยกออกไปหลายสาย แต่ละสายมีความมุ่งหมายเหมือนกันคือ บูชาพระพรหม บูชา เทวดาพระอิศวร เพื่อขอพร จากผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ให้ความผาสุกและความเจริญแก่ตน โดยความมุ่งหมายก็คือ เพื่อให้พ้นทุกข์ คำว่าอรหันต์ ซึ่งหมายถึงผู้ที่ พ้นจากกิเลสบริสุทธิ์แล้ว ยังมีชื่อเรียกกันอยู่ในสมัยนั้น เพราะสำนักต่างๆเฉพาะอย่างยิ่งครูทั้งหก มีปุรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร เหล่านี้เป็นต้น ต่างก็ปฏิญญาณตนว่าเป็นอรหันต์ ต่างปัญญาตนว่าเป็นผู้วิเศษกว่าผู้อื่น ย่อมแนะนำพร่ำสอนสาวกของตน ตามความรู้ความเห็น บางสำนัก สอนสาวกของตนว่า คนและสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว พอตายไปก็สูญหมดไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด บางสำนักก็สอนว่า คนและสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเป็นอะไร ตายไปแล้วเกิดใหม่ก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่าเป็นลัทธิที่เที่ยง บางลัทธิ สอนต่างๆนานาประการ โดยลักษณะเข้ามูลอย่างนี้ ย่อมเป็นที่ขัดแย้ง และอวดอ้างของตนว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าผู้อื่น วิธีการปฏิบัติของชนเหล่านั้น ชีเปลือยบ้าง ชีเปลือยเป็นวัดบ้าง บูชาไฟบ้าง เวลากินอาหารกินแบบ สุนัขคือเอาอาหารไปใส่รางแบบหมู เป็นต้นบ้าง ทรมานกายด้วยอาการต่างๆเช่น ยืนตากแดดขาเดียวเป็นต้น เพื่อเผากิเลส วิธีการเหล่านี้ รวมเรียกชื่ออยู่ในทุกกรกิริยาคือทุกกรกิริยา พระพุทธเจ้าทรงทดลองมาเพ็ญอยู่6 ปี ในวิธีการต่างๆในลัทธิเดิมนั้น และแต่ละอย่างละอย่างก็บำเพ็ญจนถึงที่สุด ไม่วกวนไปอย่างอื่น แต่เมื่อถึงที่สุดแล้ว เห็นว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้ คือเมื่อเวลาจิตคืนจากสงบแล้วก็มีกิเลสอีก ทรงเปลี่ยนวิธีการต่างๆด้วยการทรมานกาย วิธีกัดฟันกับฟัน ให้นิ่ง กั้นลมอาสาสะปสาสะคือกั้นลมหายใจเข้าออก ให้น้อย อดกยาหารอดพระอาหารไม่บริโภคอาหาร จนร่างกายสู้ผอมเหลือแต่โครงกระดูก ถึงที่สุด หายใจแผ่วเบาเกือบเกือบจะหมดลมหายใจ จึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ไม่ใช่ทางทั้งสิ้น ทำเลยไปฝ่านี้ ก็คือตาย ไม่ใช่ธรรมชาติของสังขาร ไม่ใช่ธรรมชาติของร่างกาย คงจะต้องมีวิธีการอื่น อันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ แต่วิธีการอื่นที่จะปฏิบัตินั้น พระองค์ทรงดำริว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ากับทางจิต และปัญญา แต่ขณะนั้นร่างกายอ่อนแอมาก จึงได้ทรงเสวยพระกยาหารในเช้าวันต่อมาคือออกบิณฑบาต เมื่อมีพระกำลังดีแล้วก็ตั้งหน้าทำความเพียร ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ แน่วแน่แล้วใช้ปัญญาพิจารณา ร่างกาย ให้เห็นว่ากายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม แยกร่างกายส่วนใดที่แข็งก็เป็นธาตุดิน ส่วนใดที่เอิบอาบเป็นธาตุน้ำ ส่วนใดที่ยังร่างกายอบอุ่นเป็นธาตุไฟ ส่วนใดที่เป็นลมพัดไปพัดมาหายใจเข้าหายใจออก เป็นธาตุลม สัตว์ทั้งหลายถูกธาตุสี่ปนปลือ ประสานซึ่งกันและกัน คงที่อยู่ชีวิตร่างกายนี้ก็อยู่ได้ ถ้าธาตุทั้งหลายเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งอยู่ไม่ได้แล้ว ร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ จิตวิญญาณที่เข้ามาอาศัยในร่างซึ่งเป็นส่วนนามธรรม ก็อาศัยร่างนี้อยู่ไม่ได้ต้องออกจากร่างนี้ไป ร่างนี้ก็ผุพังสลายไป ที่พระพุทธเจ้าว่า เหมือนกับท่อนฟืนที่ถูกทิ้งแล้ว ไม่มีสาระอะไรอีกแล้ว เมื่อพระองค์รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว จึงพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงโดยแยกกายนี้ออกเป็นห้าส่วน ซึ่งเรียกว่ากองได้แก่กองรูปกองเวทนากองสัญญากองสังขารกองวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นส่วนนาม เป็นกระบวนการของที่เรียกว่าจิต หรือวิญญาณ ทั้งสี่อย่างอาศัยกัน ส่วนรูปคือกาย รวมความว่าสรีระร่างกายนี้ก็คือรูปธรรมนามธรรม แยกออกไปก็เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าแต่ละขันธ์รูปก็เป็นอนิจจัง เวทนาก็เป็นอนิจจังสัญญาก็เป็นอนิจจังสังขารก็เป็นอนิจจังวิญญาณก็เป็นอนิจจัง คำว่าเวทนาคือความเสวยอารมณ์ ที่เกิดกับจิตบางครั้งเป็นสุขบางครั้งเป็นทุกข์ สุขเกิดขึ้นก็เป็นสุขเวทนาทุกข์เกิดขึ้นก็เป็นทุกขเวทนา ทุกข์และสุขเหมือนกับว่าสลับกันเกิดแล้วแต่เหตุแล้วแต่ผล แล้วแต่กฎของกรรม ที่มีมาในปางก่อนเข้าพัวพันอีกด้วย เวลาประกอบความดี เวลาเห็นดีเห็นชอบ ทำดีทำชอบเกิดความปลื้มใจเป็นสุขเวทนา เวลาผิดหวังอย่างใดอย่างหนึ่งเศร้าโศกเสียใจ หรือเวลาโกรธผู้ใดผู้หนึ่ง มีอาการเครียดแค้นเป็นต้นจิตใจไม่สงบเป็นทุกขเวทนา สุขและทุกข์ เป็นเครื่องอบรมจิต ให้ได้รับสัมผัส เหมือนกับว่า เด็กหรือนักเรียน ที่ได้รับคำสอนให้ถูกต้องจากครูอาจารย์ มีความรู้ความสามารถ ครั้นเมื่อใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูก ทำกิจอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้นได้ผลสำเร็จก็เกิดปิติเกิดความสุข แต่ถ้าหากว่าไปคบคนภายนอก ซึ่งเป็นคนพาล เข้าใจว่าเป็นของดีเมื่อทำไปแล้ว ถูกตามอาฆาตบ้างถูกตามจับกุมบ้างถูกคุมขังบ้างก็เกิดเป็นทุกข์ เป็นทุกขเวทนา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นสุขและเป็นทุกข์ ย่อมย้อมจิตของบุคคล ให้ติดให้ชังคือให้รักให้ชัง แสวงหาสุข แต่เกลียดทุกข์ เมื่อเกลียดทุกข์แสวงหาสุข ผู้ที่ไม่มีธรรม ก็แสวงหาสุขในทางที่ผิด เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นบ้างเหล่านี้เป็นต้น แล้วสิ่งที่ได้มาว่าเป็นสุข ผลสุดท้ายก็หาเป็นสุขไม่ เพราะได้เกิดความเร่าร้อนใจอยู่เสมอ ไม่มีความสุขอย่างแท้จริง เหมือนกับข้าวปรุงขนมหวาน มีรสอร่อยขนมสด ครั้นเมื่อล่วงกาลผ่านเวลาไปแล้ว รสหวานก็เป็นเปรี้ยวและบูด กลิ่นที่หอมก็เหม็น ที่มีคุณก็มีโทษ เป็นไปอย่างนี้ถ้าไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นการแสวงหาความสุขต้องรู้จัก ให้ชอบธรรมจึงจะไม่มีโทษ ถ้าแสวงหาความสุขที่ มุ่งจะได้ไม่รู้จัก ความทุกข์ ความเสียหายก็จะเกิดติดตามมาด้วย อันหนึ่งในพระศาสนานี้ ไม่ได้สอนแต่บุญอย่างเดียวสอนเรื่องบาปด้วย แต่สอนเรื่องบาปหรือเรื่องชั่วนั้นไม่ได้สอนให้ประพฤติ สอนให้เห็น ว่าบาปมีทุกข์อย่างนี้ ชั่วไม่ดีอย่างนี้ เพื่อจะเห็นด้วยจิตของบุคคลนั้นแล้วได้ละเสีย การละ ด้วยบังคับ จะทำได้ก็เฉพาะต่อหน้าผู้บังคับ ถ้าละด้วยความเห็นถูกเห็นชอบ จะละได้โดยตลอดไป <coughs> ในพระพุทธศาสนาเน้นหนัก ชี้แจงให้เห็น ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยประการต่างๆและก็สอนให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นคำสอนในพระพุทธศาสนา จึงยิงเหตุยิงผลมีเหตุมีผล และ ถึงแม้จะสอนบาปว่าผิด ตกทุกข์ได้ยากอย่างนั้นก็จริงแต่ ไม่ได้บังคับใครให้เชื่อ ไม่ได้พูดให้คนกลัว แต่พูดเพื่อให้เกิดปัญญา คือความรู้ความเข้าใจได้ด้วยตนเอง ถ้าบุคคลฟังธรรมศึกษาธรรม ของพระพุทธเจ้า รู้เห็นบาปจากจิตเกิดขึ้นปรากฏกับจิต นับว่าเป็นกุศลอันประเสริฐ คือไม่ต้องมีใครไปบังคับ รู้อยู่กับใจของตนเอง เพราะความที่รู้อยู่กับใจของตนเองจะไปอยู่ในที่ใด ที่มืดที่สว่าง ที่คนรู้จักที่ไม่รู้จัก ก็ย่อมรู้ตัวเองว่าจะไม่ทำบาป ระวังบาปของตนเองอยู่เสมอไม่ให้เกิดมีขึ้น ไปอยู่ถิ่นใดก็ทำแต่ความดี อย่างนี้เป็นต้นถึงแม้ความดีนั้นยังไม่ผลกับตนก็ทำสร้างความดีไว้ ให้ปรากฏให้เป็นตัวอย่างให้เห็นกับ หมู่ชนนั้นๆ เพื่อสร้างสรรค์คุณความดีให้เกิดมีขึ้น เพราะจิตที่เห็นกุศลแล้วเห็นความดีแล้ว จิตที่เห็นกุศลนี่แหละคือต้องชำระให้สะอาด เพราะฉะนั้นพระโอวาท ในโอวาทปาติโมกข์สอนหลักธรรม ทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ ใน 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นสอนอย่างไรก็แล้วแต่ รวมลงอยู่หลักธรรม3ประการซึ่งเรียกโอวาท3คือ1สอนให้เว้นจากการประพฤติชั่วในกายวาจาใจ อันนี้สอนให้เว้น อันเป็นส่วนทุจริตมีโทษ 2สอนให้ประกอบสุจริต คือความประพฤติดีด้วยกายวาจาใจ 3สอนให้ทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องสมอง มีโลภโกรธหลง คำว่าเครื่องสมองเป็นชื่อของกิเลส เครื่องสมองนั้นก็มีมากแต่รวมลงก็คือความโลภความโกรธความหลง หรือความโลภความโกรธความหลงเป็นกิเลสรากหญ้า คืออย่างลึกยงในจิตใจของบุคคล บุคคลจะประหัตประหารกิเลสให้หมดไป ต้องทำลายความโลภความโกรธความหลง ถ้าหากว่า ไม่ทำลายรากลงไป หญ้าเกิดขึ้นมาเป็นแต่เพียงเด็ดใบ เด็ดต้นรากมันยังอยู่เลี้ยงก็เกิดอีก ผลจากความโลภตีชิงวิ่งราวผู้อื่น จับไปจับคุกทำโทษ แต่จิตใจไม่ถึง เมื่อออกจากโทษมาแล้วก็ทำอีก เพราะ ไม่มีคำสอนที่เข้าไปทำลายราก ความโลภเป็นรากของความชั่วในความอยากได้ ความโกรธโทสะเป็นรากในความชั่วในการคิดร้ายผู้อื่น โมหะ ความหลงเป็นรากเป็นเง่า ในทางทำให้เกิดความมัวเมาหลงเข้าใจผิดด้วยประการต่างๆเพราะฉะนั้นความอยากได้ ความคิดทำลายผู้อื่น ความหลงมัวเมาต่างๆทั้งสามประการนี้ คุมจิตของผู้ใดไว้ ผู้นั้นยากที่จะเป็นคนดีได้ ยากที่จะทำดีได้ ต่อเมื่อ เห็นโทษเห็นทุกข์ อาการทั้งสามที่มีอยู่กับจิตนั้น หาทางปฏิบัติเพื่อให้บรรเทาละด้วยการบำเพ็ญทาน กำจัดความโลภบำเพ็ญศีลและเมตตากำจัดความโกรธ เจริญภาวนากำจัดความหลง ถึงแม้ยังไม่ได้บทก็ค่อยบางเข้าเบาเข้าบางเข้า เหมือนคนลับมีดที่สนิมมาก ถึงลับยังไม่คมแต่สนิมก็ถูกทำลายไป ลับบ่อยๆเข้าสนิมหมดไปด้วยความคมเกิดขึ้นด้วยจิตนี้ก็เหมือนกัน พึงทำลายสนิมคือกิเลสของจิต ที่เกาะอยู่กับจิต และก็ไม่มีใครรู้ว่าเกาะมานานเท่าไหร่ พึงชำระด้วย ทานศีลภาวนาหรือไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ให้เบาบางและหมดไปอย่าปล่อยให้ อาการอุปนิสัย อารมณ์ หนัก ติดผูกพันอยู่กับโลภโกรธหลง เพราะสิ่งเหล่านั้นจะพาตน ให้ไปสู่ทางที่ไม่ดี ถึงไม่สามารถจะตัดขาด ก็พยายามละและ มีสติ รู้อยู่เสมอเมื่ออาการโลภโกรธหลงอย่างหนึ่งอย่างใดจะเกิดขึ้น ระงับเสียบรรเทาเสีย หรือข่มไว้ เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเหม็น ของเหม็นเกิดขึ้นที่ใดกบเสีย ถึงแม้มันยังไม่หมดก็กบไว้อย่าให้มันเหม็น ความชั่วนี้เหล่านี้ก็เหมือนกัน อย่าให้ปรากฏทางกายวาจาใจของตน อันจะเป็นไปเพื่อความเป็นอกุศล คือมีแต่กลิ่นของอกุศลแต่กลิ่นของกุศลคือความดีไม่มี หลักธรรมในพระพุทธศาสนา ถึงจะสอนมากมายเพียงใดก็เป็นแต่เพียงเพื่ออุบาย ให้บุคคลเหล่านั้นละชั่วบำเพ็ญดี ที่ว่าทำใจของตนให้หมดจดเพราะใจเป็นนาย กายกับวาจาเหมือนเบา ใจเป็นหัวหน้า กายจะทำอะไรก็มาจากใจวาจาจะพูดอะไรก็มาจากใจ ใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใจดีทำก็ดีพูดก็ดีใจคิดร้ายทำก็ร้ายพูดก็ร้าย ใจเป็นกุศลทำก็เป็นบุญพูดก็เป็นบุญ ใจเป็นอกุศลทำก็เป็นบาปพูดก็เป็นบาป ความจริงเป็นอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงเน้นหนักลงให้ทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว อย่าให้อยู่ในใต้บังคับของความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมนอกจากศีลจึงต้องมีสมาธิและปัญญา เพราะสมาธิและปัญญาอบรมจิต อบรมตัวหลักที่สำคัญ ศีลเป็นตัวอบรมกายกับวาจาตัวนอก สมาธิปัญญาเป็นอบรมตัวใน คือความสงบและความเห็นที่ถูกต้องการทำสมาธิมากๆบ่อยๆจิตย่อมน้อมมาทางความสงบ เมื่อคราใดพบความสงบจิตย่อมชุ่มชื่นเบิกบาน จิตที่เกิดความสงบขึ้นเหมือนคนเดินกลางแดด จิตที่ยังไม่สงบเหมือนคนเดินกลางแดดย่อมเร่าร้อนด้วยประการต่างๆจิตที่สงบแล้วเหมือนบุคคลเห็นร่มเข้าพักร่ม หรือ พฤกษาชาตินชาติที่มีแต่แดดไม่มีฝนย่อมเผาไหม้ ไม่มีความเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ส่วนเวลาฝนตกลง ได้รับความชุ่มชื้นผลิดดอกออกผลแต่กิ่งแต่ก้านใบ จิตของบุคคลก็เหมือนกัน เมื่อสงบแล้ว ย่อมออกผลในทางที่ดี จิตของบุคคลเป็นอกุศล ย่อมออกผลในทางที่เป็นบาป พระพุทธเจ้าเทศนาทั้งปวงเน้นหนักลงในตรงนี้ และ ในที่สุดคือสอนให้พ้นจากทุกข์ ดังคำที่สวดแล้วว่า โยจะบุตทันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ดุขังลุกขะสมุปปาดังลุกขัสสะจะอติกมัง อริยันจัตทังทิกังมัคคังลุกคู่ปสมาคามินังเอตังโคสรนังเคมังเอตังสรมุตตมัง ใจความก็คือ บุคคล เมื่อ กลัวทุกข์ หวาดภัยต่อทุกข์ จะไปหาที่พึ่งด้วยต้นไม้ด้วยภูเขา ด้วยอาราม และอื่นๆอันเป็นวัตถุ หาสำเร็จประโยชน์ไม่ แต่บุคคล ถึงพระพุทธเจ้าน้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จิตสงบแล้ว ศึกษาในอริยสัจสี่ของจริงคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นด้วยปัญญาในสูตรนี้บ่งชัดว่า ดุขังดุขะสมุปปาดังดุขะสะจะอติกมังเห็นด้วยปัญญา ว่านี่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ทุกข์มาจากสมุทัย สมุทัยคือกิเลสได้แก่ตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาความอยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรส และได้แล้วก็ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส และก็ไม่อิ่มอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเหล่านั้นเป็นต้น ภวตัณหาได้แก่ความอยากมีอยากเป็นอยากใหญ่ อยากมีความทะเยอทะยาน วิภวตัณหาความน้อยใจความเสียใจ ซึ่งเป็นเหตุให้อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ เหล่านี้เป็นเครื่องผิดปกติของจิต คือจิตย่อมมัวหมองไม่ผ่องใส ตัณหาทั้งสามแต่ละอย่างละอย่าง ไม่มีอะไรอิ่มไม่มีอะไรเต็มไม่มีอะไรพอท่านเรียกว่าทุปปูรา หรืออูนะ กามตัณหาไม่อิ่มพร่องอยู่เสมอ ได้เท่านี้แล้วเสพเท่านี้แล้วก็ยังไม่หายอิ่ม ภวะตัณหาอยากมีอยากเป็น มีความใหญ่แค่นี้แล้วยังไม่พออยากใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นโบราณบัณฑิตโบราณตั้งแต่โบราณมา เราเคยได้ยินว่ามีการทรยศหักหลัง ล้มพระราชบัลลังก์บ้าง อะไรต่างๆนานาประการได้ยินกันบ่อยๆนั่นคือภวตัณหา ความอยากเป็นใหญ่เสียเอง วิภวตัณหาความเหนื่อยหน่ายในชีวิตด้วยความน้อยใจ ด้วยกิเลสทำให้เกิดความน้อยใจ ได้ในสิ่งที่ไม่พอใจ วิภวตัณหาที่ความน้อยใจในสิ่งที่ไม่พอใจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วบางทีผสมกับภวตัณหา เช่นได้ทรัพย์มรดกไม่เท่ากัน ก็มีความน้อยใจจากผู้ให้ด้วย แต่มีความเครียดแค้นคิดจะเอาให้ได้ด้วย ก็เลยภวตัณหากับวิภวตัณหาก็เลยมาผสมกันก็เกิดมีการร้องฟ้องแย่งชิงกัน นี่ก็เห็นเป็นโทษในปัจจุบันล้วนแล้วแต่เกิดจากตัณหาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัณหาแต่ละอย่าง จึงเป็นอูนะอูโน พร่องไม่อิ่มไม่เต็ม เติมไปเท่าไรก็ไม่เต็ม เข็นให้ใส่เท่าไรก็ไม่อิ่ม ไม่รู้จักเพียงพอเพราะอำนาจของความพร่อง ความพร่อง ของแม่น้ำ ของทะเลสาบ กว้างขวางเพียงใดก็ตาม ยังสามารถเต็มได้ล้นได้เกินได้ แต่ความพร่องของจิต ไม่มีอะไรเติมให้เต็มได้ มีแต่ความต้องการ อยู่เสมอ ไม่มีหยุดไม่มียั้ง เพราะอำนาจแห่งความพร่องของจิตเพราะฉะนั้น ตัณหานั่นเองเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้า รู้จักพอเหมาะพอดีความทุกข์ ก็น้อยหรือแทบไม่มี ถ้ามีภวะตัณหากามตัณหามาก ทะเยอทะยานอยากมากอยากได้มาก ความดิ้นรนก็ต้องมากทุกข์ก็ต้องมากขึ้น ไม่มีก็นึกว่าเป็นทุกข์ เมื่อมีขึ้นแล้วก็เป็นทุกข์ในต้องการรักษากลัวจะเสื่อมไป กลัวจะหมดไปกลัวจะเสื่อมไปก็เป็นทุกข์อีก เป็นอยู่อย่างนี้ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ถ้ามีจิต ประกอบไปด้วยปัญญารู้จักความเป็นกลางพอเหมาะพอสมพอดี ก็จะลดลาวาศอกในตัณหาเหล่านั้นเมื่อตัณหาลดลงทุกข์ก็ลดลง เพราะตัณหาเป็นเหตุทุกข์เป็นผล ทุกข์ที่จะเกิดมีขึ้นแต่ละอย่างละอย่างมาผลจากตัณหาและตัณหานั่นเองทำให้ทุกข์ยาว คือทำให้เกิด เมื่อมีตัณหาก็เกิดคือจิตมีกิเลสแน่นอนต้องเกิดอีกเกิดตามอำนาจของกรรม เมื่อเกิด ก็มีแก่มีเจ็บมีตายตามมาอีก ตายก็มาจากเจ็บเจ็บก็มาจากแก่แก่ก็มาจากเกิดเกิดก็มาจากตัณหา เป็นหลักดูอย่างนี้ผู้ที่เรียกว่าถึงโลกุตตรธรรม พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเพราะตัดตัณหาอันนี้ได้ ภพแห่งการเวียนว่ายตายเกิดจึงไม่มี จิตถึงซึ่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนา คำสอนทั้งปวงเพื่อให้ละกิเลสและกองทุกข์ คำสอนทั้งปวงเพื่อให้เป็นบำเพ็ญบุญก็เพื่อกำจัดกิเลสและกองทุกข์ คำสอนทั้งปวงสร้างสอนสร้างสรรค์ให้เป็นคนดีก็เพื่อให้ห่างไกลจากกองกิเลสและกองทุกข์ โดยเห็นกองกิเลสกองทุกข์ทั้งปวงนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การรักษาศีลการทำสมาธิการเจริญปัญญา เป็นไปเพื่อกำจัดทุกข์คือกำจัดกิเลสนั่นเองตามความสามารถของบุคคล สมาธิเป็นหลักที่สำคัญ เพราะเป็นหลักของจิตเป็นนายของกายและวาจาดังกล่าวเบื้องต้น พึงฝึกฝนอบรมให้มากๆให้สงบด้วยให้รู้ด้วย ทำสองอย่างคือสงบอย่างหนึ่งรู้อย่างหนึ่งทั้งสองอย่างนี้สำคัญกับจิตมาก มีมากในผู้ใด ผู้ใดเข้าใจชำนาญในสองวิธีการนี้ ผู้นั้นสามารถชำระกิเลสได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งใจอบรมจิตของตนด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ดังที่เคยปฏิบัติมาให้มีสติมั่นคงมีความเพียรที่แน่วแน่ให้สม่ำเสมอ เพื่อให้จิตของตนเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป